สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูนุกในช่องครูนุกสอนเลขอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ครูนุกจะมาแนะนำเกี่ยวกับ Google Form นะคะ มีรูปแบบใหม่เป็นการบันทึกอัตโนมัตินะคะ ซึ่งคุณครูหลายท่านแล้วก็นักเรียนหลายๆคนนะคะ สงสัยว่าเวลาที่แสดงตัวอย่างข้อสอบของคุณครูและก็ทำแบบทดสอบของนักเรียนนะคะ จะขึ้นเมลขึ้นมาด้านบน จะขึ้นเมลด้านบนแล้วก็จะมีคำว่ายังไม่แชร์สลับบัญชีนะคะ หมายถึงอะไรนะคะ วันนี้ครูนุกมีคำตอบนะคะ แต่ก่อนจะไปดูครูนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ครูนุกสอนเลขด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับ Google Form ในแบบทดสอบหรือว่าแบบสำรวจต่างๆนะคะ เวลาคุณครูกดแสดงตัวอย่างจะขึ้นเมลแล้วก็คำว่ายังไม่แชร์ แล้วก็สลับบัญชีหมายถึงอะไรนะคะ เราไปดูตรงที่เป็นรูปก้อนเมฆตรงนี้ได้เลยนะคะ กดเข้าไปเขาบอกว่าบันทึกงานของคุณอัตโนมัติ Google Form จะบันทึกความคืบหน้าของคุณไว้เป็นเวลา สามสิบ วัน เมื่อลงชื่อผู้เข้าใช้บัญชี Google ดังนั้นคุณจึงทำงานในอุปกรณ์ต่างๆ และหยุดพักได้โดยไม่ต้องกังวลว่างานที่ทำจะหายไปนะคะ ก็คือหมายถึงว่า Google Form จะบันทึกให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะกดออกไปจาก Google Form แล้วเป็นการรีเซ็ตต่างๆ เมื่อเรากลับเข้ามาอีกครั้ง ข้อมูลที่เราได้กรอกไว้ก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วคุณครูหลายๆท่านก็สอบถามมาว่าสามารถนำออกได้ไหม คำตอบก็คือสามารถนำออกได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่ามันบันทึกให้เราอัตโนมัติอย่างไรนะคะ เดี๋ยวครูนุกจะลองกดส่งดูแล้วก็คัดลอกลิงก์นะคะ แล้วเดี๋ยวครูนุกจะไปวางไว้ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็คือเข้ามาในแบบทดสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาลักษณะนี้ที่คุณครูแล้วก็นักเรียนทุกๆท่านสงสัยกันนะคะ ขึ้นมาลักษณะนี้ จะเป็นอะไรไหม จะสามารถส่งข้อสอบไปหาคุณครูผู้สอนได้หรือเปล่า สามารถส่งได้ปกติเลยนะคะ เดี๋ยวครูนุกจะมาลองพิมพ์ดูนะคะ อันนี้คือครูนุกกรอกไปแล้วสอง สองหัวข้อนะคะ ทดลองดูนะคะ แล้วก็มีหน้าถัดไปอีก อยู่ดีๆ ครูนุกก็เผลอไปกดออกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้อมูลที่เราได้พิมพ์ไว้แล้วจะยังอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวครูนุกลองเข้าใหม่ คุณครูแล้วก็นักเรียนจะเห็นว่าข้อมูลที่ครูนุกได้พิมพ์ไว้ก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เมื่อกี้ครูนุกกรอกไปแล้วสองข้อก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือตัวด้านบนที่เกิดขึ้นหมายถึงเป็นการบันทึกให้เราอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้เลย แล้วคุณครูบางท่านก็ได้สอบถามมาว่าสามารถนำออกได้หรือเปล่าคะครูนุกสามารถนำออกได้ค่ะ วิธีการก็คือให้คุณครูไปที่หน้าแบบทดสอบของเรานะคะ แล้วก็ไปตั้งค่าแบบทดสอบค่ะ ไปที่ฟันเฟืองการตั้งค่ากดเข้าไป หลังจากนั้นไปที่คำว่างานนำเสนอนะคะ แล้วครูจะเห็นด้านล่างนะคะ ตรงคำว่าข้อจำกัดนะคะ จะมีข้อมูลว่าปิดใช้การบันทึกอัตโนมัติสำหรับผู้ตอบทุกคน ครูผู้สอนสามารถติ๊กถูกตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งจะเป็นการปิดการบันทึกอัตโนมัติสำหรับผู้ตอบทุกคนนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบหรือว่าเวลาครูทำแบบทดสอบนะคะ ทาง Google Form ก็จะไม่บันทึกคำตอบไว้ให้นะคะ ถ้าคุณครูติ๊กถูกตรงนี้ เราไปดูนะคะว่าไม่บันทึกคำตอบอย่างไรนะคะ อันนี้คุณนุกติ๊กถูกเรียบร้อยแล้วกดบันทึกนะคะ เดี๋ยวคุณนุกจะลองส่งลิงก์ดูนะคะ แล้วนำไปวางดูนะคะ คุณนุกก็จะลองตอบดู ตอบลักษณะนี้นะคะ แล้วคุณนุกอาจจะเผลอกดออก กดออกไปหรือว่าอาจจะรีเซ็ตเครื่องหรือว่าอะไรนะคะ แล้วลองเข้าใหม่อีกหนึ่งครั้งตอนนี้ข้อมูลที่เราได้กรอกไว้ก็จะหายไปหมดเลยนะคะ ถ้าจะให้ดีก็ไม่ต้องติ๊กถูกนะคะ ตรงตั้งค่าตรงนี้ ให้คุณครูเอาเครื่องหมายถูกออกไป เป็นการบันทึกอัตโนมัติก็จะส่งผลดีเวลาทำแบบทดสอบหรือตอบแบบสอบถามต่างๆ มีหลายหน้านะคะ บางครั้งเราอาจจะออกไปทำอย่างอื่นก่อน พอเข้ามาอีกครั้งแบบทดสอบของเราอาจจะหายไปแล้วคำตอบที่เราได้ตอบไว้นะคะ ถ้าเราตั้งเป็นบันทึกอัตโนมัติก็จะสามารถกลับมาทำแบบทดสอบต่อได้ทันทีนะคะ เมื่อกดออกแล้วก็กดบันทึกแบบนี้นะคะ เวลาที่คุณครูได้ตั้งค่าให้ปิดการบันทึกนะคะ ตรงหน้าจอของเราตรงที่เป็นก้อนเมฆตรงนี้ก็จะมีเครื่องหมายกากบาททับลักษณะนี้นะคะ ซึ่งเป็นการปิดการบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าบางท่าน ตั้งเป็นการบันทึกอัตโนมัติ แล้วนักเรียนตอบแบบสอบถามผิดหมดเลย อยากล้างแบบฟอร์มทันที ก็สามารถกดล้างแบบฟอร์มได้เช่นกันนะคะ สมมุติตัวนี้จะเป็นการบันทึกแบบฟอร์มของเราอัตโนมัติ ครูนุกตั้งไว้เป็นการบันทึกอัตโนมัติ ข้อมูลของเราก็จะยังอยู่แบบนี้นะคะ ถ้าเราตอบไปเยอะแล้ว เราอยากจะล้างแบบฟอร์ม ทำอย่างไร ไม่ยากเลยนะคะ เลื่อนมาด้านล่างจะมีคำว่าล้างแบบฟอร์มนะคะ ให้นักเรียนหรือว่าครูทุกท่านกดคำว่าล้างแบบฟอร์ม แล้วกดคำว่าล้างแบบฟอร์มอีกครั้งหนึ่ง ข้อมูลที่เราได้กรอกไว้ทั้งหมดก็จะหายไปหมดเลยนะคะ แบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ครูนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ครูนุกสอนเลขด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ